ทำธุรกิจอะไรคะหรือเงินเดือนคะ
ตอนนี้หนูเป็นช่างตัดผมค่ะอาจารย์หนูมาเช่าเก้าอี้ ตัดผมเป็นของตัวเองค่ะอาจารย์
อ๋อเช่าเก้าอี้
อืม อืม
คุณเก่งเป็นไงคนนี้เป็นคนกล้า
ค่ะ
คน
แสดงออกไหม
คนนี้ไม่มีทางได้กินเงินผม
ทำไมฮะ
เพราะเขาเป็นช่างตัดผม มันจะให้ผมจะได้กินเงินผมได้ยังไง
เรื่องของสูงค่ะอาจารย์จับหัวคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ40ค่ะอาจารย์
อืม
อ๋ออายุ40แล้ว มือนี้ก็ถือว่าเป็นมือที่สวยแต่คุณเคยเดี๋ยวนะแมวขยายอีกหน่อย
อืม
อายุ40ช่วงประมาณ35ถึง37ประมาณนั้นนะ
อืม
มีเส้นตัดตรงเนี้ยเคยไปลงทุนหรือมีปัญหาอะไรเปล่า ไปพลาดอะไรมาป่ะ
มีค่ะ
ไปทำอะไรฮะ
ก็หลายอย่างหลายอย่างค่ะอาจารย์
มีคดีความไหม
อะไรนะคะ
คดีความมีไหม
ไม่มีคดีความค่ะอาจารย์แต่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะคะอาจารย์
แต่เป็นการลงทุนที่พลาดใช่ไหม เราพลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นอยู่ประมาณเกือบ30อาจารย์หนูเคยทำ business ร้านแบบขายส่งอะค่ะสินค้าโอท็อปแล้วหนูเจ๊งเงิน8 ล้านนี่หมดเกลี้ยงเลยค่ะอาจารย์
อายุ 30ใช่ไหมฮะ
เหลืออยู่แค่10,000 ใช่ค่ะประมาณ26 27 ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ก็คือว่าหนูทำ
เดี๋ยวไปดูมือซ้ายแมว
business ตอนนั้นก็คือสนามบินล็อกดาวน์แล้วหนูก็ล้มธุรกิจหนูล้มเลยค่ะ
อ๋อสนามบินล็อกดาวน์ช่วงนั้นเดี๋ยวนะขอดูอายุ30มองไม่เห็นเลยแมวต้องขยาย
ใช่ค่ะ
อืมภาพมันเนาะ
ดูตรงกลางกลางมือ
เขาน่าจะเขียนชื่อมือซ้ายมือขวาผิดนะคะ
เขียนผิดนี่ซ้ายเป็นฝาฝาเป็นซ้ายนี่
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ ใช่
อันนี้คือมืออะไร
ใช่อันนี้มือขวานะเนี่ย
ได้
อันนี้มือขวา
อุ้ยใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะหนูเขียนผิดหนูเขียนผิดมือขวาเป็นมือซ้ายมือซ้ายเป็นมือขวาอุ้ยขอโทษค่ะอาจารย์
อ้าว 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 อ้าวเดี๋ยวดู
เอาโอเคฝาคือซ้ายอ่ะขยายหน่อยแมว
โอเค หนูเขียนผิดหนูเขียนผิด
เดี๋ยวนะอายุ30พี่ยากะนะมันหายากเดี๋ยว อันนี้มือซ้ายนะ
อ่า
ค่ะมือซ้าย
30 คุณลงทุนอะไรนะเมื่อกี้คุณบอกลงทุนอะไรนะคะ
หนูเปิดร้านสินค้าโอท็อปค่ะอาจารย์แล้วทีนี้ประมาณอายุ27 28 29ประมาณนี้ค่ะอาจารย์แล้วทีนี้หนูล้มก็คือว่าช่วงสนามบินตอนนั้นที่เขาประท้วงกันค่ะอาจารย์แล้วธุรกิจของหนูก็คือว่าหนูต้องปิดตัวลงค่ะอาจารย์
อืม
แบบปิดกระทันหันเลยหนูอยู่ได้อยู่ประมาณ8 เดือนค่ะเงิน8 ล้านนี่คือหมดเลย
อืม
30จุดนี้แมวขยายจุดนี้หน่อย เส้นตัดปัวเลย นี่
แบบแรงมากค่ะอาจารย์แบบหนูต้องย้ายอพยพเลยทีนี้
อืม อืม
<laughs> หมด
ตรงนั้นเนี่ยเส้นตัดแล้วเสร็จแล้วคุณไปทำอะไร ชีวิตพอหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งมันก็ดีขึ้นนะแต่คุณไม่ได้สู้แล้วใช่ไหม
ก็มา ค่ะค่ะไม่ได้สู้แล้วค่ะอาจารย์ก็คือมาเริ่มต้นใหม่ต่างประเทศเลยก็คือว่า
อืม
คือหอบทุกอย่างมาเลยแต่ว่ายังมี
แล้วมาดีขึ้นที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
พ่อแม่แฟนต่างประเทศ
แล้วชีวิตก็ดีขึ้น
ค่ะก็เลยมาก็ได้แต่งงานต่างประเทศก็สู้ใหม่
แล้วก็ดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็เอาลงมาหน่อย
เกือบ10 ปีค่ะอาจารย์ ค่ะ
เดี๋ยว
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาจารย์
มือนี้อันนี้จุดนี้โอ้โหมันลำบากมากเดี๋ยวถอดถุงมือเลยนี่อันนี้ เอานี้ยกขึ้นเลย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วดีขึ้นเรื่อยๆแล้วช่วงนั้นล่ะอายุประมาณ35 36อะไรประมาณนั้นน่ะช่วงนั้นไปเสียอะไรมาฮะหรือไปทำอะไรหรือไปพลาดไปค้ำอะไรให้ใครเขาป่ะ
มีเอกสารค่ะอาจารย์เรื่องใบขับขี่อะไรเงี้ยคือมันไม่ผ่านอาจารย์หนูอ่านหนังสือเป็น2
อืม
ปีคือมันยากมากช่วงนั้นนะคะอาจารย์
แล้วทำไมไปตัดเส้นอาทิตย์นะฮะแล้วมันมีปัญหาอะไรอ่ะ
ก็บริษัทในช่วงนั้นแบบวุ่นวายมากค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนะ
มัน
ช่วงนั้นน่ะถ้าอันนี้เป็นมือซ้ายนะช่วงนั้นน่ะเหมือนคุณมีการโยกย้ายบ้านน่ะบ้านของคุณมีโยกย้ายต่อเติมอะไรในช่วงนั้นแหละที่วุ่นวุ่นน่ะ
เยอะค่ะอาจารย์มันหลายเรื่อง อ๋อ ค่ะก็คือว่าคือบ้านหลังที่หนูอยู่เนี่ยคือแม่คือครอบครัวต้องย้ายออกหนูถึงจะ
อืม
ได้บ้านหลังนั้นนะคะ
แล้วมันเกิดปัญหาอะไรช่วงที่ย้ายบ้านนะคะ
จะได้บ้าน ค่ะเป็นการยกย้ายจริงค่ะ
อืม
แล้วมันเกิดปัญหาอะไรคะ มันเส้นตัดอยู่อะ
ก็หลายอย่างค่ะค่ะเรื่องเอกสารนะคะอาจารย์มันไม่ผ่าน
แล้ววุ่นวุ่น นะฮะ
อย่างใบวีซ่าอะไรทุกอย่างอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็หนูมีคลอดลูกด้วยเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ยุ่งหมดเลย คลอดลูกก็เกี่ยวค่ะผ่าตัดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะผ่าตัดแล้วทีนี้ทางรัฐบาลหนูต้องจ่ายอยู่ประมาณ 5,000 ปอนด์แล้วตอนนี้ตอนนั้นคือทางราชการเขาไม่ให้ทาง housing เขาไม่ให้เพราะว่ายังไม่ได้จดทะเบียน
ช่วงนั้น ช่วงนั้นยุ่งไปหมดละ
เกี่ยวไหมคะอาจารย์
ยุ่งไปหมด
อืม
ยุ่งค่ะ
นั่นนะ
ยุ่งไป
ดีว่ามาไปลงทุนถ้าลงทุนก็โดนนะฉะนั้นเนี่ยนะคะชีวิตคนเราเนี่ยคุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันจะปุ๊บเมื่อไหร่เส้นนี้เส้นบางๆอ่ะ8 ล้านเอง
อืม
นะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้40ค่ะอาจารย์ ก็ลืมตาอ้าปากได้แล้ว
40 เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะกะอายุคุณตอนที่คุณย้ายบ้านแล้วก็มีปัญหาเรื่องวีซ่าเอกสารตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ34 35ค่ะอาจารย์
ใช่34 35 คุณตอนนี้ลืมตาอ้าปากได้ชีวิตคุณอยู่ตรงนี้
อืม
นะคะประมาณนี้แต่เดี๋ยวคุณจะเจอเส้นนี้อีกรอบนะ
อืม อืม
ระวัง หนักนะแต่เนี้ย
อาจารย์ถ้าเกิดว่า4ปีหน้าหนูตั้งใจจะเปิดร้านเนี่ยอาจารย์หนูก็คือว่าในสายงานของหนูนี่หนูจะไปได้สุดไหมคะอาจารย์คือหนูตั้งใจว่าปีหน้าคือจะหาร้านให้ได้แต่ตอนนี้หนูมาเช่าเก้าอี้ก็ถือว่า ก็เป็นนายตัวเองนะคะอาจารย์
อ่ะพี่ถามเลยนะเปิดร้านเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่
ก็หนูมีอยู่ประมาณ20,000 ปอนด์ค่ะอาจารย์
เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่
ถ้าไม่พอหนูจะไปกู้เพิ่มอีก
ถ้ากู้แล้วร้านเปิดแล้วไม่สำเร็จล่ะ
ก็ไม่สำเร็จก็จะอยู่ตรงนี้ไปก่อนค่ะอาจารย์ก็คือตรงนี้คือตรงนี้เราก็ได้เงินมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราเปิดเอง
ถ้าเปิดเองแล้วไม่สำเร็จเงินไปกู้เข้ามาแล้ว ร้านไปไม่ได้ทำไง
นั่นแหละหนูคิดอยู่ว่าปีหน้าถ้าหนูจะเปิดนี้คือได้ไหม
พี่ตอบไม่ได้เพราะพี่ไม่หาจุดอายุคุณไม่เจอแต่พี่มองดูที่คุณย้ายบ้านตรงนี้เนี่ยนะมัน34
คือ ดวงของหนู
35ใช่ไหม
อืม
เอาตีซะ35
ค่ะ
35ตอนนี้อายุคุณเท่าไหร่ฮะ40
40ค่ะ
40ขึ้นมาอีก5มิลอีกประมาณ6มิลก็อยู่ตรงนี้พอปีหน้าปุ๊บเข้าเส้นใจพอดี
อืม
อันตราย พี่ถึงถามคุณ ถ้าไม่สำเร็จ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าลงไปแล้วร้านไม่ดังไม่อะไรเงินจม คุณตอบพี่ได้ไหม แต่พี่ไม่ว่าจุดอยู่แต่พี่กะเพราะยังไงคุณก็ต้องเกิดเส้นใจ40 42เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยเจอแล้วถ้าไม่สำเร็จล่ะทำไง
อ๋อ ถ้าอันนี้นั่นแหละค่ะอาจารย์ก็เลยต้องถามอาจารย์ว่าถ้าหนูจะเปิดร้านปีหน้าน่ะ40
อืม
41อ่ะปีหน้าหนู 41 หนู
พี่ตอบไม่ได้เพราะไม่มีจุดอายุ
ถ้าหนูเปิด
ไม่มีจุดอายุ
แต่ถ้าหนูยังเปิดไม่ได้หนูยังจะไม่เปิดจะเปิดทีนึงหลังปี42
เอาอย่างนี้นะ
ก็จะ
อืม
ถ้ามาเมืองไทยคุณมาหาพี่พี่ตอบไม่ได้ นะคะเพราะยังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอ
ค่ะ
2-3 ปีนี่แหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่คุณก็ต้องมาหาพี่ครั้งเดียวแล้วถึงจะตอบได้
อืม
แล้ว อาจารย์คะเมื่อ 2-3 ปีที่อาจารย์พูดเนี้ยถ้ามันผ่านมาแล้วล่ะคะก่อนหน้านั้นหนูก็ย้ายงานมาแล้วค่ะอาจารย์หนูย้ายงานบ่อยมากตอนนั้นก็มาเป็นลูกจ้างเขา
เอาอย่างนี้ถ้าคุณถามปัจจุบันนี้พี่ไม่ขอตอบ
เมื่อ 2ปีที่แล้วก็ออก
นะเอาอย่างนี้พี่ไม่ขอตอบ
คือต
เพราะว่า ไม่มีจุดอายุนะคะถ้าคุณมาเมืองไทยคุณก็มาก็แล้วกันนะคะก็ลองคุ้มไหมกับเงินทั้งหมดที่มีอยู่
มัน อืม
นะคะลูกค้าบางคนก็บอกโอ้ยผมดูอาจารย์แล้วผมไม่มีเวลาก็หมดตัวไปเลย
อืม
นะคะฉะนั้นก็แล้วแต่
จะไปค่ะอาจารย์แต่ว่าตอนนี้คือที่ไม่เปิดค่ะอาจารย์คือเราไปได้แต่กลับมาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าที่นี่เขาเปลี่ยนตลอดเลยค่ะก็กลัวว่าจะไปแล้วมันต้องมาเสียเวลาหลายๆอย่างแต่ก็จะไปหาอาจารย์เพื่อที่จะมาดูลายมือเหมือนกันค่ะอาจารย์
ก็โอเค
อยากไปเรียนด้วยค่ะ
อืม
เอาอย่างนี้นะคะ
อืม
เอาอย่างนี้การเปิดร้านตรงนี้คุณทุ่มทุนแล้วเสร็จแล้วคุณทุ่มเงินประมาณถ้าเทียบเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณเกือบล้านค่ะอาจารย์
เกือบล้าน นะคะแล้วรายได้ของคุณวันเท่าไหร่
หมื่น
ถ้าสมมุติเอาคนดีๆเลย
ก็อย่างที่หนูทำอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งที่หนูทำก็อยู่ได้ประมาณก็200-300 ปอนด์ก็ตกหลายหมื่นค่ะอาจารย์อย่างอาทิตย์หนึ่งก็700-800 ปอนด์ค่ะอาจารย์
ประมาณเป็น
อาทิตย์หนึ่งนะคะ
ได้เท่าไหร่คะ700-800 ปอนด์
ก็เกือบประมาณอาทิตย์ละ4-5 หมื่นได้ค่ะอาจารย์
4-5 หมื่นก็โอเคแต่เงินเดือนหนึ่ง200,000อยู่ญี่ปุ่นก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะ
อันนี้อยู่ที่ไหนนะเนี่ย
นะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอาจารย์อย่างว่าวันหนึ่งอ่ะเราได้วันละ
แต่ถ้าคุณมาเรียนลาย มือนี่คุณไม่ได้เสียเงินเป็นล้าน
ตอนนี้คือแบ่งแล้วอ่ะก็วันหนึ่งก็ได้วันละ5-6 พันอ่ะก็วันละหมื่นกว่าได้ค่ะอาจารย์
งั้นคุณก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแต่ไม่แน่ค่ะพอถึงเส้นใจอะไรมันก็ไม่ง่ายหรอกนะคะมันก็ไม่ง่ายนะคะเอางี้ดีกว่ามือคุณก็สวยอยู่นะคะฉะนั้นสมมุติว่า
ค่ะ
อายุ30พี่บอกคุณมาดูมาหาพี่ก่อนจะลงทุนแต่คุณบอกว่าไม่มีเวลามันก็เหมือนตรงนั้นแหละตรงนี้ก็เหมือนตรงนั้นถ้าตรงนี้เจอหนักกว่า
อืม
เพราะระยะเวลามันนานกว่า นะคะ
ที่เคยเจอตอนที่ทำที่สนามบินใช่ไหม
ใช่คราวนี้หนักกว่า
มันหนักกว่า
เพราะระยะเวลามันนานกว่า
หนักหนักใช่ค่ะอาจารย์แต่ช่วงนั้นหนักจริงๆค่ะหนูแบบอาจารย์คือแบบไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะอาจารย์
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะลองตัดสินใจดูนะคะเพราะเส้นใจไม่เคยปราณีใคร
อืม
ตอนนี้ที่ผ่านมาอายุ35ถ้าคุณลงทุนคุณก็โดนไปแล้วตอนนั้นเนี่ยเยอะ
อืม
นี่มาอีกเส้นหนึ่งแล้ว นะคะคุณก็ลองหาเวลาเองแล้วกันนะแต่พี่ไม่รู้ว่าจุดอายุอยู่ตรงไหนนะคะพอดีหมดเวลานะคะขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เพราะจุดอายุไม่มีพี่ตอบไม่ได้
เออมันจะเป็นมันต้องวัดละเอียดนะฮะต้องขอโทษด้วย
ค่ะ ต้องวัดละเอียดค่ะนะคะเราก็อยากตอบเดี๋ยวก็กลัวพลาดแต่ยังไงเส้นใจเขาต้องเจอแน่
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่มีมาก็การลงทุนก็คุณก็ลองคิดดู
อืม
ไม่ได้ว่าอะไร
มันต้องวัดกันเป็นแบบเป็นเดือนเป็นปีแต่ละมิลแต่ละมิลที่มันเคลื่อนนี่นะฮะ
นะคะ เป็นมิลลิเมตรฮะ
ซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยซักถามกันด้วยนะฮะลงรายละเอียด
ต้องมาวางแผนกัน
ว่าตอนนี้ลงทุนอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถ้าพลาดเนี่ยเส้นใจเนี่ยมันเชิดขึ้นนะมันกินระยะเวลาถ้าโดนจมสัก5
อืม
ปีเป็นไง
อืม ถ้าเทียบดูไอ้ตรงนี้มันดูมันเส้นมันหนักกว่าเยอะนะ
หนักกว่าเยอะตรงนั้นมันแวบเดียว
หนักกว่าเยอะ เออยังโดนขนาดนั้น
ค่ะ
เออ ต้องระวังตัวนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
ครับ